เมียถือลูกแล้วก็เมียจับลูกรองเท้าเมียจับกระเป๋าคุณจับอะไรอยู่ จับมือถืออันเดียวค่ะ คุณดีจังเลยค่ะ
อาหารเด็กดีนะ เพราะว่าโลฮากินเก่งมากเลย คือถ้ากินแล้วถูกโอ้ อร่อยนะ ถึงแล้วนะครับ วาลาหัวหิน สวัสดีครับ FatMango Channel วันนี้นะครับเราจะมาพักผ่อนกันที่หัวหินนะครับ
มีความสุขมากเลยอะ
ที่ไหนครับ
หัวหินเวลา
วาลาหัวหินรีสอร์ทนะครับ
ภาษาเกาหลีอะเบลล่า
You're so beautiful girl. 그대 눈을 바라볼 때 내가 모르는 걸 이제 믿을 수가 있어야.
ตอนนี้เราจะเดินไปที่ห้องพักแล้วนะครับโอ้แค่ทางเดินก็สวยมากเลยนะมะม่วงก็สวยมากเลยโลฮาพาไปที่ห้องหน่อยเร็วเดินเข้าห้องเร็วๆ ถึงห้องแล้วนะครับ ว้าว สวยงามมากๆเลย อันนี้เป็นห้อง Family Room นะครับ เผื่อใครมีครอบครัวนะครับ อยากจะมาอยู่ห้องพักแบบนี้นะครับ โอ้ Welcome to Wala ว้าว โลฮาชอบเตียง2ชั้นด้วยใช่ไหม <laughs> happy ไหมตอนเด็กๆอ่ะผมชอบเตียง2ชั้นมากๆเลย
No, oh no, oh no.
<laughs> ขึ้นไปแล้วสูงห้องน่ารักมากเลยนะ
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูสิครับ
ว้า
มาอะไรโลฮาอะไรโลฮากวักมือเรียกด้วย ว้าว Garden View นะครับ Garden View โลฮาอาบน้ำตรงนี้เลยไหมอาบเลยไหมอาบน้ำไหม นี่คือวิวนอกห้องนะครับ ช่วงนี้อากาศดีมากๆเลยด้วย มีความสุขนะครับ ได้มาเที่ยวนะครับ
อ๋อ
แล้วก่อนอื่นเราจะพาโรฮาไปกินข้าวก่อนนะครับโรฮาหิวข้าวหรือยังหิวแล้วครับ
엄마 엄마
หิวแล้วงึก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 
เมียถือลูกแล้วก็เมียจับลูกรองเท้าเมียจับกระเป๋าคุณจับอะไรอยู่ จับมือถืออันเดียวค่ะ คุณดีจังเลยค่ะ
ที่นี่นะมองไปทางไหนอ่ะก็สวยใช่ไหม
คุณสวยไหม
อ๋อผมก็ว่างั้นแหละวันนี้เขาสวยเป็นพิเศษนะดูดิแต่งตัวมาน่ารักเชียวทำไมเสียงผมเหมือน
อ๋อมันไม่ก็เลยอ่ะ
<laughs> ทำไมพูดแล้วเหมือนได้ยินกันทุกคนเลยเหมือนมีไมค์เลย <laughs> bye bye อะไร bye bye อะไรไปด้วยกัน
บ๊าย บาย
bye bye ทำไม
ปกติเขาอะเวลาขับรถอะอยากไปด้วยกันแต่ว่าตอนนี้อ๋อไม่ไปแล้ว ดูดิ
ว้าวใช้เชงคัตตาจะไปเดินเล่นที่ไหนครับ
저 노을빛이 담은 하늘의 색감 이 모든 것을 내가 지면 사라질 거야.
อาหารเช้าของที่นี่นะครับ ว้าวมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
오늘은 내 곁에 내일은 내일에 신 발은
มีอาหารเช้าเยอะแยะเลยนะครับของคุณหนูก๋วยเตี๋ยว
노아 노 아야 엄마 no no 오케이 베베
มาไม่ต้องป้อนครับ
เอ๊ะกินสัตว์ด้วย เอ๊ะ
<laughs> อาหารอร่อยไหมครับ เพิ่งเข้าปาก อร่อยไหม
แต่ว่าตื่นมาแล้วก็อารมณ์ดีชอบไปเที่ยวอ่ะ
วันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีนะครับ ก็มากินข้าวเช้ากันนะ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะตอนนี้ชิลๆมากเลย วิวสวยอากาศดีด้วยอ่ะ
ห้องพักสวย พักผ่อนสบายเลยใช่ไหม
ค่ะ
ว้าว ชิลจริงๆด้วย ไม่ยอมอาป้าชิลเลยอ่ะทำไมเอามาชิลได้อาป้าทำไมเอามาชิลได้อาป้าชิลไม่ได้เลยอ่ะฮะอาป้าอยากชิลได้
ก็อยากไปอยากว่ายน้ำอ่ะ
ว่ายน้ำ
ช่วยกะ
ว่ายน้ำไหม
อ่ะ 저기 있네
เอาละครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะพาเวโรฮาไปเล่นน้ำกันนะครับชอบไหมครับ
품에 안겨볼까 Whatever your love language.
Baby Shark ลงน้ำหรือยัง Baby Shark Baby Shark ลงน้ำหรือยัง แม่ลูกเมื่อไหร่จะลงน้ำครับ
หนาวมากเลยอ่ะ
หนาวก็กอดกันไว้ครับสองคน
เย็นเปียกเลยอ่ะ
น้ำเย็นเจี๊ยบไปค่อยๆลงไป
ไม่เอาแล้ว
อ้าว
วันนี้ไม่ทำดีกว่าเพราะว่าไออยู่
แต่งตัวมาจัดเต็ม
เพราะว่าตอนเนี้ยเริ่มไอแล้วอ่ะอันตราย
สรุปว่าไม่ลงน้ำนะครับแต่ว่าอยากจะให้ดูว่าวิวแถวๆนี้สวยมากเลยนะ
แล้วก็น้ำ ใช่
สระว่ายน้ำก็สวยนะ
ใช่
อ่ะโอเคงั้นมาลงสระเด็กแล้วกัน โอเค สรุปไม่ได้ลงน้ำนะครับ เดินขอบสระอย่างเดียวครับ
Can't take all this hot and cold. Can't take it. Love shouldn't be this hard. I know 뭘 하고 있는지도.
จุดจบของคนกลัวหนาวนะครับ แต่ว่าเรามีแผนสำรอง แผนสำรองก็คืออ่างอาบน้ำที่ห้องนะครับ เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าสระว่ายน้ำข้างนอกจะหนาวเพราะเรามาเล่นน้ำตรงนี้ได้นะครับ
โอ้ย
ชอบที่สุดคือรถกอล์ฟ
바이바이 아줌마 바이바이 아저씨 바이바이
แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่บอนนี่คาเฟ่เอาละครับ ตอนนี้เราก็ถึงที่คาเฟ่แล้วนะคาเฟ่น่ารักมากเลยนะ นี่นะครับเป็นบรรยากาศคาเฟ่บอนนี่นะครับ เป็นคาเฟ่ของทางโรงแรม ติดชายหาดริมทะเลเลยครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาปล่อยลูกเล่นอยู่ตรงนี้แหละ มาจะนั่งตรงไหน ตรงนี้หรือตรงนี้ ตรงไหน นั่งเลย ตอนนี้เค้กกับกาแฟก็มาแล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้โห ตรงนี้จ้วงใหญ่เลยนะครับ น่าจะอร่อยมาก
อร่อย
เค้กมะพร้าว น่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อยมากนะเนี่ย
ตรงนี้เป็นคาเฟ่ริมทะเลนะครับเอาฮะหันมามองหน่อยเร็วหันมามองหน่อย ว้าว นี่คือบอนนี่คาเฟ่นะครับ คาเฟ่น่ารักน่ารัก
อากาศดีมากเลยอะลมอ่ะมาจากเอาทะเลด้วยอ่ะดูวิวแล้วก็กินกาแฟกับ เนี่ยขนมปังโอ้โหชิลเลยค่ะ
ขนมเค้กหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ขนมปัง
ขนมโอ้ อะไรก็ได้นี่
ไม่หวานเกินไปด้วยนะ อร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่นี่กินได้นะเด็กก็กินได้เลยอ่ะเนี่ยครีมมันสุดเลยอ่ะ ตอนนี้
จุดจบ
<laughs> โลหะนอกแล้วนะคะเราว่าสามคนออกไปข้างนอกกินกาแฟกันแล้วก็ชิวๆแต่ว่าโลหะนอนแล้วอ่ะ
จุด อยู่ห้องก็งอแง
ใช่
พอออกมาคาเฟ่หลับเฉยเลย
ค่ะ ใช่ ก็เลยอ๋อโอเคกลับบ้านนอนสบายดีกว่า
ไปนอนก่อนเดี๋ยวออกมาใหม่ <laughs> ยังอยากมาคาเฟ่อยู่คาเฟ่น่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ แล้วก็อันนี้กินแล้วว่ามันอร่อยด้วยนะคะ
กาแฟ 111เลยนะฮะดูซิอาม่าน้ำหนักเท่าไหร่ โอ้ยน้ำหนักเยอะขึ้นนะ ปกติ 42 <laughs> ก่อนหน้านี้บ่นว่าน้ำหนัก 42 เบาเกินไปตอนนี้ขึ้นแล้วนะ เพราะว่าสามีดูแลดีใช่ไหมครับ แต่สามีน้ำหนักลดนะตอนนี้ว่าน้ำหนักก็น้อยเหมือนกัน
เราสาม아니 밖에 나 쓸 거야? 오케이 일어서
ตอนเด็กไม่ยอมใส่ตอนโตไม่ยอมถอด <laughs>
ตอนนี้จะไปไหนคะ
พาเราฮาไปมัมมัมอยู่ที่นี่นะครับก็มีอะไรให้ทำเยอะแยะนอนสบายๆวิวสวยๆว่ายน
จริงๆนะวิวสวยมากเลยอ่ะ
้ำบ่ายก็ไปคาเฟ่ได้เย็นๆก็ไปคาเฟ่หรือว่าถ้าเกิดไม่อยากไปข้างนอกแล้วก็ไป
อ่า อืม
รับประทานอาหารที่
อืม
ร้านอาหารตรงนี้ได้นะครับ
ใช่อร่อยด้วยนะ
วันนี้ก็อยากจะไปลองดูว่าอาหารกลางวันเป็นยังไงบ้าง
มีเมนูคีสด้วย
เมนูเด็กเขาสำคัญมากนะครับสำหรับคุณมะม่วงเนี่ย
Fun.
เดี๋ยวมันไม่ใช่เพลง Baby Shark นะ แล้วก็แต่
นั่งกินข้าวนะครับที่นี่มีเมนูของเด็กด้วยนะน่ากินมากเลยอ่ะ
ดูตัวเอง โอ้ดูน่ากินมากเลยอ่ะ
เมนูของเด็กดูดีมากเลย มีข้าวโพดย่างด้วยดูดี My name is Chicky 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 Chicky. My name is Chacha ครับครับ <laughs>
먹어도 돼? 엄마 먹어? <laughs> 엄마 먹어? 아, 이거는 당면이야, 당면. 먹어도 돼.
ดูแม่ลูกเขาคุยกันนะ ไม่รู้คุยกันรู้เรื่องหรือเปล่า
오. 어떤 거? 배추가 뭐야? 감사.
ผมฟังทุกวันผมยังไม่รู้เรื่องเลย กินแล้วบูมบูมบูมเลยนะ
붐, 붐, 붐.
แต่อาหารที่นี่อาหารเด็กดีนะ เพราะว่า
ดีมากเลยอ่ะ 호 불어, 호.
โลฮากินเก่งมากเลย คือถ้ากินแล้วถูกโอ้ พามาดูทะเลของรีสอร์ทที่นี่นะครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงน้ำขึ้น ก็เลยไม่มีหาดให้เดินนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงน้ำลงเนี่ยเราจะลงไปเดินเล่นได้หรือคุณอยากจะลงไปเดินก็ได้
อ๋อ อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
แล้วตกลงจะให้ลูกเล่นน้ำไหมครับ
ลงน้ำค่ะดูเย็นหรือเปล่าดูเช็คก่อนสิ
เดี๋ยวพอเขาแตะน้ำนะเขาก็หันมาบอกว่าไม่ให้เล่นแล้ว
You ask me why I do what I do and I'm like 엄마 말을 안 들어서 그렇지 뭐 26 되고 알았네.
โลฮายอมมาเล่นน้ำแล้วนะครับ
ครั้งแรกอะหนาวอะแต่ครั้งโอ้
ตอนแรกหนาวตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคแล้วอุ่นนะ
ต้องลงมาสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็
แล้วคุณฉี่แตกหรือเปล่าวะมาโฮเทลเนี้ยอุ่นเลยอะ
<laughs> หรือว่าโลฮาฉี่แตกเลยอุ่นฮะ
ฮะ ละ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 โอ้โดโดโดโอ้โดโอ้
ฮะ ว่ายน้ำแล้วโอ้ว่ายน้ำเร็ว
โอ
ว่าย้น้ำว่ายน้ำนี่เขาใส่ห่วงยางอยู่แต่เขาไม่กล้า
โอ้
ปล่อยจากพ่อแม่นะครับ
โอ้
ตรงนี้แบบว่าเมฆสวยมากเลยอ่ะดูดิ เมฆสวยมากตรงนี้ครับ
Energy is fire. Conversation is right. If you stay tonight,
หลังจากว่ายน้ำเสร็จนะครับเขาก็มานอนแผ่สบายเลยหลังจากว่ายน้ำเสร็จนะเอ้าทำไมอ่ะโอ้ห้ามถ่ายด้วยโอ้ซุปเปอร์สตาร์ห้ามถ่ายนะครับ ทางโรงแรมนี่กลับห้องมานะครับทางโรงแรมเตรียมของขวัญให้โลฮาด้วย ในนั้นมีอะไรนี่อะไรนี่เขียนหนังสือเล่นๆนะครับวาดรูปแล้วนี่อะไรมีอะไร
또 있다. 봐봐. ขนม
ว้าว มาขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับก่อนรู้ค่ะ
ทุกสูง
สูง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 ว้าย
ขอบคุณทางวาลารีสอร์ทด้วยนะคร
여기 다 가 야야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 야 아, 봐봐.
ับ ตอนนี้ก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสัมภาระของเรานะฮะ ตรงนี้เราจะมาปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ชอบมากเลย เพราะว่าพูดไปเหมือนแบบเรามีไมค์เอ็กโคเองเลยเนี่ยนี่ตรงนี้นะครับจะเป็นจุดที่แบบว่าพูดไปแล้วเหมือนแบบมีเสียงสะท้อนนะครับ
รัว
จิ้งจอก
<laughs>
เบเบ้จิ้งจอก โอเค วันนี้ก็คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวรีสอร์ทที่วาลาหัวหินนะครับ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็มาเที่ยวที่นี่กันได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เรา 3คนลาไปก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง FatMango ด้วยนะ
ค่ะ
บ๊ายบา
โอ้โห
ย
เฟดแมงกอ
Mango Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Let's go
บ๊ายบายไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายคลิกเราด้วย คลิกเราด้วย Kiss
จุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
Kiss.
<laughs>